สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ดาวอาทิตย์จะย้ายกลับเข้าบ้านตัวเองลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในรอบหนึ่งปี จะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูบ้าง วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการเปิดนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายทุกๆหนึ่งเดือนในแต่ละลัคนาราศีนะคะ จะกลับเข้าสู่บ้านหลักตัวเอง คือลัคนาราศีสิงห์ในรอบหนึ่งปีค่ะ เรื่องดีๆแน่นอน เพราะว่าราศีสิงห์คือเรือนสุภะนะคะ อลิสขอห้าใบก่อนนะคะ เรามาดูกันเลยไพ่ใบแรกนี่ไง Victory นะคะ ชัยชนะเหนืออุปสรรคค่ะ สิบถ้วยก็ขึ้นมา ความสุขสมหวังในชีวิต อืม ไพ่หกถ้วยการพบรักก็ขึ้นมานะคะ แปดไม้เท้า โอ้ ข่าวดีจากแดนไกลค่ะ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า โอ้ ชัยชนะทางด้านการงานที่ดีมากๆเลย โอเค เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกก่อนนะคะ ไพ่หนึ่งดาบเนี่ย ชัยชนะเหนืออุปสรรคนะต้องอาศัยความอดทนความมุ่งมั่นแบบเนี้ยหนึ่งไม้เท้าขึ้นมา เป็นไพ่การงานที่หนึ่งในสองไพ่ที่ดีที่สุดนะเพื่อนๆ มีหนึ่งไม้เท้านะคะ กับหกไม้เท้ามา การงาน อ่ะ อลิสขอพูดควบเลยละกันนะ หนึ่ง อ่า ดาบกับหนึ่งไม้เท้านะคะ ถ้าเพื่อนๆชาวธนูคนไหนต้องการที่จะทำงานอะไรใหม่ๆ การมี passion ในกิจกรรมบางเรื่องก็ได้นะ การเปลี่ยนงาน การ อ่า ย้ายไปต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเรือนสุภะเนี่ยเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศหรือว่าสายงานเกี่ยวกับด้านต่างประเทศเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็เด่นมากๆนะ อาจจะต้องใช้อาศัยความอดทนเนี่ย เพราะว่าหนึ่งดาบมันขึ้นมานะ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ไปได้นะคะ เป็นไพ่ Victory นะชัยชนะ แล้วนี่ไพ่แปดไม้เท้ามันขึ้นมาอีก เกี่ยวข้องกับ อ่า พวกไวเลสสื่อสารนะคะ ข่าวดีจากแดนไกล การงานที่มันไม่ได้มีอุปสรรคขัดแย้ง ถ้าก่อนหน้านี้ชาวธนูเนี่ยการงานรู้สึกว่ามันจะยุ่งเหยิงนะคะ แบกรับภาระอะไรอยู่คนเดียว หรือว่ามันมีการขัดใจกันในที่ทำงานก็ได้ มีคนพูดลับหลัง หรือว่าคุณรอคอยงานมานานมากๆ แล้วมันไม่ได้สักทีการแข่งขันในสายงานก็ได้นะคะเนี่ยไม้เท้ามันเรียงตัวกันสวยมากๆเลยนะคะ คือการงานเนี่ย smooth ราบรื่นดี ไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วคุณได้ไพ่เนี่ย ไพ่ที่ดีที่สุดของการงานขึ้นมาอีกนะ โอ้ ไพ่ห้าใบนี้นะ มันปังทุก ทุกใบเลยนะเพื่อนๆนะคะ ชาวธนู เรือน อ่า ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เป็นเรือนสุภะความสุขนะคะ ของตัวคุณเองเนี่ย ความสุขนะคะ เรือนความสุข เรือนการงานนะ เรือนลาภ เรือนวินาศแล้วนี่ คันศรเรือนของคุณเอง แล้วตอนเนี้ยดาวอาทิตย์กำลัง อ่า เดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด เนี่ย อยู่หนึ่งเดือนนะคะ จะส่องแสงสุขสว่างกลับบ้านตัวเองนะ เป็นเกษตราธิบดี หนึ่งเดือนเต็มๆ ดาวอาทิตย์เนี่ยเกี่ยวข้องกับวาสนาเกียรติยศ ตำแหน่งหน้าที่การงานรูปสวยรวยทรัพย์เนี่ย ได้หมดเลยนะคะ มีคนนับหน้าถือตาก็ได้ แต่ว่าระวังเรื่องใจร้อนนิดนึงนะ โอเค แล้ว ไพ่ใบไหนละอ่ะใบใบที่สองนะคะสิบถ้วยความสุขสมหวังความที่คุณมีความสุขกายสบายใจมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะกับทุกๆเรื่องเลยเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือว่า อารมณ์ของตัวเองก็ได้นะแล้วหกถ้วยขึ้นมามีการพบรักเกิดขึ้นสำหรับบางคนชาวธนูนะอลิสพูดอย่างนี้เพราะว่าอลิสเปิดภาพรวมนะเพื่อนๆไม่ได้เป็นดวงคนใดคนหนึ่งนะมีเกณฑ์พบรักเกิดขึ้นดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเพศชายนะคะเพราะฉะนั้นมีการเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์นะหกถ้วยเขาบอกเป็นรักต่างวัยก็ได้อลิสรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นต้องเป็นรักต่างวัยเลยนะเข้ามาจะอายุน้อยกว่าหรือเท่ากันได้ทั้งนั้นแต่ว่าเข้ามาแล้วทำให้คุณแบบรู้สึกเป็นกระชุ่มกระชวยนะเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะหกถ้วยเนี่ยคือมีเด็กถือถ้วยก็ถือความรักเนี่ยแล้วก็มายื่นมอบให้คุณนะโอเคอลิสขอเปิดต่อห้าใบนะคะ แล้วเป็นไพ่โอ้อัศวินถือไม้เท้านี่การงานนะคะเด่นมากๆนะ แล้วเป็นไพ่หกเหรียญเออคู่อุปถัมภ์ก็มาแล้วเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะโอเคสองไม้เท้านี่ด้านต่างประเทศอย่างที่อลิสบอกเลยนี่นะคะขึ้นมาแล้วก็สามเหรียญก็ขึ้นมาโอเคเรามาดูกันที่อัศวินถือไม้เท้ากันก่อนนะอัศวินถือไม้เท้าเนี่ย ถามว่าชาวธนูจะสบายขนาดนั้นไหมโอ้ไพ่ Victory ขึ้นมานะคะไพ่เนี่ยที่ดีเกี่ยวกับการงานแต่ว่ามันต้องใช้ความอดทนอัศวินเนี่ยมันจะไม่ง่ายมันจะต้องเหนื่อยมันจะต้องหนักแต่ว่าข้อดีของอัศวินคือสู้แล้วดีเหนื่อยแล้วรวยนะคะคุณอาจจะมีการเดินทางมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับสายงานของคุณช่วงนั้นอาจจะมีการพบปะ ลูกค้าใหม่ๆก็ได้นะเพื่อนๆอัศวินเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับที่ไม่ได้จะต้องควบม้าเนี่ยแล้วออกไปทำงานเนี่ยถือถือไม้เท้าขึ้นมานะคะแล้วยิ่งมีเด็กถือดาบขึ้นมาอีกพูดควบเลยนะเด็กถือดาบเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงนะเป็นคนมั่นใจในตนเองมี passion อะไรใหม่ๆชอบทำนู่นชอบทำนี่ พบปะเพื่อนฝูงใหม่ๆก็ได้นะเข้าสังคมใหม่ๆหรือว่าคุณอยากจะหาแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆก็ได้อย่างที่บอกดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะคะเป็นแสงสว่างของโลกใบนี้เพราะฉะนั้นน่ะมันจะมีความกระชุ่มกระชวยมันจะมีชีวิตชีวาอะไรบางอย่างน่ะในตอนนั้นนะเนี่ยแล้วสองใบนี้ก็ขึ้นมานะคะ แล้วเป็นไพ่หกเหรียญขึ้นมาแล้วขึ้นมาข้างใต้สิบถ้วยอย่างที่บอกเลยสำหรับบางคนที่มีเกณฑ์ได้พบรักแบบไพ่พบรักขึ้นมานะคะข่าวดีจากแดนไกลพบรักออนไลน์ก็ได้นะเพื่อนๆคนที่เข้ามาแล้ว เป็นคู่ support เกื้อหนุนน่ะสายเปย์ว่าง่ายๆเพื่อนๆเพราะว่าหกเหรียญมันขึ้นมานะคะเป็นคนที่มีเมตตาจิตเป็นคนใจดีมากๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบอนุเคราะห์คนอื่นก็ได้นะเห็นคนอื่นแบบทุกข์ร้อนหรือว่า ไม่ได้มีกินไม่ได้มีใช้คนนี้เขาก็จะค่อนข้างที่จะจิตใจอ่อนยั่วเป็นคนจิตใจดีโดยกมลสันดานพูดอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็เด็กถือดาบอลิสพูดไปแล้วคุณจะมี passion กับอะไรบางอย่างมากมากยิ่งขึ้นมีแรงบันดาลใจนะมีความอยากทำอะไรถ้าก่อนหน้านี้ชาวธนูรู้สึกว่ามันหมด passion ในการทำงานในการหาเงินหรือว่ามีอาการ burnout แล้วสองไม้เท้าสองไม้เท้าเนี่ยเด่นเรื่องต่างประเทศถ้าชาวลัคนาราศีธนูคนไหนต้องการที่จะทำงานนะคะเปลี่ยนงานหรือว่าทำอะไรที่มีคนต่างชาติเป็นคนเกี่ยวมามาเกี่ยวข้องเนี่ยงานนั้นใช้ภาษาอื่นๆนอกเหนือจากภาษาไทยไปเริ่มต้นในชีวิตในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะเพื่อนๆนะคะเด่นมากๆเลยแล้วเนี่ยเป็นไพ่ประสบความสำเร็จเนี่ยขึ้นมาหนึ่งดาบขึ้นมาในด้านชีวิตนะถ้าคุณต้องการนะคะแล้วก็หนึ่งไม้เท้ามันดันขึ้นมาอีกแล้วอัศวินเนี่ยขึ้นมาอีกคือคนที่ต้องเดินทางนะนะเพื่อสายงานนะคะแต่ว่าสองไม้เท้าเนี่ยจะเดินทางไปต่างประเทศจะด้วยครอบครัวหรือว่าสายงานได้เช่นกันนะหรือว่าทำงานประเทศไทยก็ได้แต่ว่ามีคนต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างจะเด็ดเลยนะคะแล้วไพ่เหรียญขึ้นมานะสามเหรียญเป็นเหรียญที่ดีมากเลยการมุ่งมั่นสร้างฐานะการประสบความสำเร็จทางด้านการค้าขายการลงทุนการสมัครงานเด่นมากๆอย่างที่บอกเลยถ้าใครต้องการสมัครงานใหม่แล้วคุณรอมานานแล้วมันไม่ได้มีการตอบรับสักทีหรือใครมันหมด passion แล้วอะกับงานที่ตัวเองทำอยู่ต้องการที่จะเปลี่ยนไปทำอะไรใหม่ๆเนี่ยโอ้โหไพ่ขึ้นมาแบบเยอะมากเลยนะคะคุณโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากๆเลยแล้วไพ่เนี่ยสามเหรียญขึ้นมาเด่นๆเลยนะสมัครงานที่ไหนใครก็รับนะคะอลิสขอสามใบสุดท้ายให้กับชาวธนูนะ โอ้อัศวินถือถ้วยขึ้นมามีคนมามอบความรักอีกแล้วเพื่อนๆสี่เหรียญอูเหรียญก็ขึ้นมาอีกแล้วค่ะแปดเหรียญขึ้นมา อัศวินถือถ้วยเนี่ย เข้ามาแบบนุ่มนวลมีคนมามอบความรักให้เป็นไพ่ purpose การขอแต่งงานได้เนี่ยเราไพ่เกี่ยวกับความรักมันขึ้นมาค่อนข้างเด่นนะอย่างที่บอกเลยหกถ้วยเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์นะคะเท่ามาเท่าทำให้คุณแบบมีชีวิตชีวาขึ้นแบบเด็กเนี่ยเด็กถือดาบขึ้นมาสิบถ้วยความสุขสมหวังในชีวิตแล้วอัศวินถือถ้วยคนที่เข้ามาแบบแต่งตัวดีอ่ะเป็นคนแต่งตัวเนียบนะคะเป็นคนสู้เพื่อความรักอ่ะเป็นคนช่างฝันจินตนาการเกี่ยวกับความรักก็ได้จากผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลยนะคะแล้วไพ่สองใบสุดท้ายพูดควบละกันนะสี่เหรียญกับแปดเหรียญขึ้นมาสามเหรียญนะพูดรวมกันได้เลยนะ เป็นไพ่เกี่ยวกับการเงินขึ้นมา ทั้งหมดเนี่ยคือการมุ่งมั่นสร้างฐานะเก็บเงินเก็บทองแต่ต้องอาศัยความอดทนความพยายามเพราะว่าแปดเหรียญมันขึ้นมาหรือช่วงเนี้ยคุณงดการให้ยืมเงินก็ได้นะเพราะสี่เหรียญมันขึ้นมานะคะจริงๆไพ่ใบเนี้ยคือมีผู้ชายอ่ะนั่งทับเหรียญกำเหรียญแล้วก็นั่งทับเหรียญเอาเท้าทับเหรียญไว้อ่ะคือจะลงทุนลงทุนได้แต่ว่าจะต้องอ่าศึกษาให้ดีซะก่อนเพราะมีความเสี่ยงเหมือนเด็กคนนี้เพื่อนๆนะ เอ่อ เอาเหรียญเนี่ยเก็บอยู่ในหีบ แล้วก็เตรียมไขกุญแจเก็บแล้ว ก็คืองดลงทุน แต่ถามว่าลงทุนได้ไหม ได้ นี่เพราะว่าไพ่เนี่ยอาจจะต้องใช้ เขาเรียกว่าการศึกษาที่ดีซะหน่อยนะคะ ศึกษาเกี่ยวกับการลงทุนนั้นนะ เพราะว่าไพ่เนี่ยเกี่ยวกับชัยชนะมันขึ้นมานะ โอเค วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีธนู ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จทุกๆด้านเลยนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักขอบคุณค่ะ